สวัสดียามเย็นครับ วันนี้มาไขปริศนา ที่ซ่อนอยู่ในองค์พระนะครับ สมเด็จวัดระฆัง ของสมเด็จโตนะครับ เมื่อซูมเนื้อเข้าไปครับ องค์นี้พิเศษครับ จะมีคราบน้ำมันตั้งอิ้วครับ ผุดขึ้นมาครับ จากเนื้อครับ พระสมเด็จวัดระฆังจะมีความผิวสวยครับ บิดโยบเป็นธรรมชาตินะครับ เนื้อก็เก่านะครับ ยุบยับย่นครับ องค์นี้น้ำมันตั้งอิ้วครับ กระจายทั่วองค์พระครับ ด้านหน้านะครับ เป็นผดเม็ดเล็กๆครับ ต้องส่องกล้องขยายครับ ถึงจะเห็นนะครับ เดิมองค์นี้จะเป็นพระลงรักเก่านะครับ ลงรักทองครับ ผ่านการล้างรักครับ ที่เนื้อจะมีรอยปีครับ เนื้อแก่งนะครับ แก่งดังหินนะครับ องค์นี้เป็นสมเด็จวัดระฆังยุคปลายนะครับ แก่ปูนนะครับ ยุคปลายจะใช้น้ำมันตั้งอิ้วเป็นตัวประสานนะครับ เมื่อพระผ่านกาลเวลา น้ำมันตั้งอิ้วก็จะผุดออกมาจากเนื้อนะครับ คราบน้ำมันตั้งอิ้วจะอยู่ใต้รักทองเก่านะครับ ที่ปิดนะครับ นี่ครับ มีความเป็นธรรมชาติครับ ถ้าเราเข้าใจถึงขั้นตอนการสร้างนะครับ มวลสารต่างๆ เราก็จะได้คำตอบนะครับ ตามองค์พระก็จะมีก้อนผงพุทธคุณนะครับ มีรอยยุบยับย่นครับ ของมวลสาร เหมือนพวกพืช พวกดอกไม้ พวก พวกอินทรีย์สารนะครับ จะย่อยสลายครับ ตามกาลเวลาครับ ด้านหลังก็จะมีรอยปีครับ เป็นเอกลักษณ์ของวัดระฆังครับ ด้านข้างก็เป็นรอยตัดนะครับ นี่ครับคราบน้ำมันตั้งอิ๋วคราบลักครับ ยังเกาะแน่นครับ ตรงนี้มีก้อนผงพุทธคุณด้วยครับ แห้งเก่ามากครับ พระไม่ผ่านการใช้ครับ พระจะมีผลึกแคนไซต์และอะลาโกไนต์นะครับ ปกคลุมชั้นผิวอีกทีครับ ถ้าองค์ที่ไม่ได้ทำการล้างลัก ก็จะมีการปิดทอง ลงรักปิดทองครับ รักดำนะครับ ครับ น้ำมันตั้งอิ๋วครับ ผุดกระจายทั่วองค์ครับ น้อยองค์ครับที่จะพบเจอแบบนี้ครับ ขอให้โชคดีในการสะสมครับ